โดยพื้นฐานของเราเนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนที่จะมีการสนใจเรื่องว่าจะทำการค้าต่างประเทศอะไรต่างๆเนี่ยในอดีตมาเนี่ยเราได้มีการทำการค้ากับประเทศเพื่อนบ้านมาโดยปกติอยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากว่าปริมาณฝั่งที่ อีกประเทศหนึ่งเนี่ยเขามีความต้องการค่อนข้างเยอะนะครับ มันเลยทำให้เกิดวอลลุ่มว่าการค้าชายแดนเนี่ยมีมูลค่าค่อนข้างเยอะที่ผ่านมาเนี่ยการค้าชายแดนเนี่ยมันจะไม่มีเรื่องของเอกสารจะไม่มีเรื่องอะไรมาเกี่ยวข้องนะฮะมันจะเป็นคน นักธุรกิจหรือเราเรียกภาษาชาวบ้านว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยชายแดนเนี่ยข้ามไปทำมาการค้าขายต่อกันอยู่แล้วทุกวัน นะครับอันนี้เป็นที่มาว่าในอดีตมีการค้าขายอยู่แล้ว
ประเทศไทยนำเข้าสินค้าจากประเทศเมียนมาในปี 2554 ถึง 2556 จำนวนมากที่สุด 5 อันดับได้แก่ ก๊าซธรรมชาติ สัตว์น้ำ โคกระบือ สินแร่และโลหะอื่น ๆ ผลิตภัณฑ์ไม้ ขณะเดียวกันในภาคการส่งออก ประเทศไทยส่งออกสินค้าจำนวนมากที่สุด 5 อันดับได้แก่ น้ำมันดีเซลและน้ำมันเบนซิน เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ ผ้าผืนและด้าย ไปยังประเทศเมียนมา
โครงสร้างของประเทศเมียนมาเนี่ย เป็นกำลังเป็นประเทศที่พัฒนาอยู่ ความต้องการบริโภคพื้นฐานนะครับซึ่งความต้องการบริโภคพื้นฐานก็สินค้าปัจจัย4ต่างๆเนี่ยนะ มันเป็นลักษณะความต้องการที่คล้ายคลึงกับความศักยภาพที่นักธุรกิจไทยหรือประเทศไทยเนี่ยผลิต เพราะฉะนั้นสินค้าต่างๆที่เราสามารถผลิตเนี่ยมันก็ผลิตมาจากพื้นฐานของเราก่อนสินค้าที่เราสามารถผลิตได้มาเนี่ยมันก็เท่ากับตอบสนองกับคน2ประเทศได้โดยอัตโนมัตินะครับตรงนี้มันก็คือเป็นแหล่งที่เป็นความต้องการที่เขาต้องการบริโภคอาหารบริโภคเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคแล้วก็อุปกรณ์ก่อสร้างเพื่อไปทำที่อยู่อาศัยตัวนี้เป็นตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยเป็นแรงที่ทำให้ทำไมเนี่ยในอนาคตหรือปัจจุบันหรืออดีตที่ผ่านมาซึ่งเราไม่ได้ค่อยมองถึงว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยหรือการค้าชายแดนมีความสำคัญ
So for the time being, we are the very close border, a lot of border open. Now we are newly open another 6 borders trade with the Thailand. Especially now we are using Yangon, Myawaddy, Mae Sot border, and also another one is Tachilek, Mae Sai border. This is a 2 border for the very busy border. Main commodities is especially from import from Thailand, a lot. From our country is especially agricultural products and seafood products, that's all.
ประเทศไทยขาดดุลการค้าอย่างต่อเนื่อง ในปี 2554 ขาดดุลกว่า 43,000 ล้านบาท ปี 2555 ขาดดุลกว่า 40,000 ล้านบาท และปี 2556 ขาดดุลกว่า 37,000 ล้านบาท เนื่องจากประเทศไทยมีมูลค่านำเข้าก๊าซธรรมชาติจากเมียนมาเป็นจำนวนมาก
ปัจจุบันเนี่ยเรานำเข้าพลังงานของเขาจากเขาค่อนข้างเยอะนะเรื่องของแก๊สธรรมชาตินะครับอันนี้คือว่าเราจะพูด2ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติที่เรานำเข้าจากเขาคือเรื่องพลังงาน อีกส่วนหนึ่งที่เรานำเข้าตามชายแดน โดยลักษณะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องการค้าชายแดน ก็ส่วนใหญ่ก็คือสินค้าเกษตรเป็นหลัก
From Thailand, we import almost everything because we have nothing in Myanmar. That's why we invite the more manufacturer to come and invest in Myanmar. Almost everything. Foodstuff, household things, construction material, and machinery, and some used car, yes.
นอกจากนี้บริเวณด่านสังขละบุรียังมีร้านขายสินค้าจากประเทศเมียนมา นักท่องเที่ยวสามารถข้ามแดนเข้าไปชมตลาดพญาตองซู ซึ่งเป็นตลาดชายแดนที่มีการจำหน่ายสินค้าของประเทศเมียนมา
เนื่องจากโครงสร้างของประเทศเมียนมาเนี่ยเป็นประเทศคล้ายๆกับ ประเทศที่กำลังพัฒนาอยู่ เพราะฉะนั้นประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยปัญหาสำคัญของประเทศนั้นก็คือเรื่องระบบเส้นทางการเดินทาง นะครับ เพราะฉะนั้นด่านของเราเนี่ยถามว่าด่านตรงไหนเนี่ย มันจะ มีความมากน้อยในการขนถ่ายสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องดูว่าดูเมืองปลายทางเป็นหลัก ด่านที่เชื่อมเมืองหลักสำคัญที่สุดคือด่านที่แม่สอด ซึ่งด่านที่แม่สอดเนี่ยไปเชื่อมเมืองหลักของพม่า เมียนมาก็คือย่างกุ้ง ซึ่งย่างกุ้งถือว่าเป็นเมืองหลวง นะครับ เพราะฉะนั้น ด่านที่แม่สอดเนี่ย ห่างจากที่ เมืองย่างกุ้งนะครับประมาณ 400 กิโล นะครับ 420 กิโล เพราะฉะนั้นด่านนี้ถือว่ามีความสำคัญ เพราะว่าปลายทางก็คือว่าเป็นแหล่งชุมชนนะครับ เป็นเมืองหลวงเก่าของเมียนมานะครับ ด่านที่ 2 ที่สำคัญก็คือด่านที่แม่สาย นะครับ ที่แม่สายเพราะว่าปลายทางก็คือตรงข้ามกับท่าขี้เหล็ก ซึ่งมีชุมชนของเป็นถือว่าเป็นเมืองสำคัญของพม่าในชายแดนเหมือนกัน แล้วก็ตรงไปก็คือเป็นเมือง ค่อนข้างสำคัญก็คือเมืองเชียงตุงของพม่าก็คือว่า ก็มันมองตามด้านวิชาการก็คือว่าตรงไหนมีกำลังการซื้อนะครับ เยอะตรงนั้นก็จะเป็นด่านที่จะเจริญหรือว่า นำสินค้าเข้าไปมาก ผมมองว่าเนี่ยเป็นตลาดที่ถ้าเราให้ความสำคัญเนี่ย นะจะถือว่ามีความสำคัญค่อนข้างเยอะ
ประเทศไทยมีการเชื่อมโยงเส้นทางคมนาคมขนส่งระหว่างสองประเทศ สนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจ มีการนำเข้าส่งออกสินค้า การค้า และการท่องเที่ยว เพื่อเป็นการรองรับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน